ครับผมสวัสดีครับวันนี้จะมา สอนวิธีการตั้งโซ่ครับ เอ ที วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับของค่าย L&P ครับเป็นทั้ง Coyote และ HUNTER ครับที่ ตั้งโซ่แบบเดียวกันครับนี่ครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสามนะครับนี่อ่าอันนี้ ครับ ไขคลายสองตัวนี้ครับ อ่าคลายนะครับนะครับแล้วก็จะมีไอ้สองตัวล่างนี่ครับ อยู่ตรงช่วงหางปลาเนี่ยครับ นี่อ่าตัวนี้ คลายออกครับเอาหมุนสองด้านเลยนะครับนี่ พอคลายเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ มาขันหางปลาเข้าไปครับนี่หางปลา หันเข้าไปครับแล้วเราก็มาจับโซ่ครับดูดูความตึงของมันครับครับนี่ประมาณนี้ นี่ครับ ดูความตึงของมันครับเอาพอประมาณครับไม่ต้องตึงมากครับอย่าทำให้โซ่ขาดครับ นี่ครับ สาระน่ารู้ครับผม ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ไขน็อตสี่ตัวครับแล้วก็หมุนหางปลาเข้าไปครับ ดูความตึงของ ของโซ่ครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมไข ไขเข้านะครับ เป็นการเสร็จวิธีครับผมขอบคุณครับ